ก็สวัสดีครับช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด ก็วันนี้ผมมาอัปเดตการ ลงหิน บักซอบักซอหรือหินภูเขาไฟของลาวาที่แข็งตัวเป็นล้านล้านปีนะก็เอามา ทำคือว่าหินตัวนี้ก็ลงโม่หินเนี่ยเขา เขาพิสูจน์ไว้แล้วว่าเป็นหินที่แข็งคือใช้ลงลงกับรางรถไฟได้ ก็เป็นหินบักซอ เป็นหินดำเนี่ย ดำ ที่เป็นหินทองเนี่ย หินดำๆพูดตรงนู้นเมื่อกี้ไม่ใช่นะเป็นหิน อะไรก็ไม่รู้หินพุกอะเรียก ผสมปูน เนี่ยเอามาจากนู้นตรงสะพานเนี่ยนะจุดจุดนั้นแหละคน นี่ไงคน รางรถไฟที่เรียงเนี่ยยาวไปนู่นน่ะคนสองฝั่ง คือจากหลังสงหลังจากหลังสงกรานต์แล้วเขาจะวางเขาจะเริ่มวางคน จะเริ่มวางรางรถไฟกัน คนนี่ไงที่เขาทำไว้ที่ เป็นคลิปคลิปคลิปแรกที่ทำตรงหัวต้นสะพาน ไกลๆนะผมถ่ายสั้นๆนะตัวนี้เขาทำยาวแล้ว ก็ อัดอย่างแน่นเลยคือหินบักซอคนหิน หินไอ้ ภูเขาไฟหินลาวานะคนที่แข็งตัวน่ะ เป็นหินที่แข็ง ตัวเนี้ย เป็นหินที่เป็นหินที่แข็งอย่างมากเลยคือผ่านการทดสอบแล้วไง ของโรงโม่หินนะโม่หินเป็นผู้ทดสอบแล้วก็ให้เอาทางรถไฟมาใช้นะไม่ใช่ว่าจะมาใช้กันปึ๊บพับเลยไม่ได้นะต้องผ่านการทดสอบกันคือเป็นหินที่แข็งใช้รองหมอนรางรถไฟ เนี่ยหินตัวเนี้ย หินใหญ่อย่างมากเลยทุกคนเขาเรียกหินบักซอ แต่คลิปที่แรกอ่ะโอ้ผมไปถ่ายลงหัวสะพานเนี่ยสั้นๆเองเพิ่งเขาเพิ่งเขาเพิ่งลงไงลงไม่เสร็จนี่บานสามวันละสี่วันแล้วนี่ ก็เลยมาอัปเดตให้คนได้ชมกันจากหลังวันสงกรานต์ทุกคน เขาจะลง เขาจะรีบทำให้เสร็จจากหลังสงกรานต์แล้วก็วางหมอนรถไฟแล้วก็ รางรถไฟทุกคนจะมีเครื่องจักรเข้ามาทีนี้ เดี๋ยววันนั้นผมจะมาอัปเดตทุกคนได้ชมกัน ผมก็จะต้องมาทดสอบต้องมา <laughs> ไม่ใช่ต้องมาต้องมาดูเรื่อยๆทุกคนมาอัปเดตดูให้เรื่อยๆว่าเนี่ยเขา ต้องมาต้องต้องมามามาดูเรื่อยๆว่าเขาลงช่วงไหนหลังสงกรานต์นะนะแต่ว่าหลังสงกรานต์เขาบอกแล้วเขาจะลงรางรถไฟไง เดี๋ยวมาแล้วรถ ที่ว่ารถไอ้สิบล้อไอ้เนี่ยเอา เอาหินตัวเนี้ยไปเทอ่ะคนเนี่ยมาแล้ว น่าจะเป็นรถพ่วง โอ้โหฝุ่นตลบเลยทุกคน วิ่งก็ฝุ่นตลบ สิบล้อ หัวหิน จุดจะทำอะไรไม่รู้ นู่นมาจากอู้บ้านพลทองน้อยนะวิ่งมานี่ที่เขาลงมาเนี่ยเนี่ยหินตัวเนี้ย หินดำตัวเนี้ยเขาเรียกหินบักซ้อนเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือหินบักซอเนี่ยมาจากนู้นทางนู้นน่ะ เนี่ยหินบักซอคน เขาไปกองไว้ตรงหัวสะพานนั่นน่ะทุกคนเห็นไหม อ่า เนี่ยหินบักซอเนี่ย เขาก็ดีนะเขาหยุดให้เราเขาไม่เขาก็มีโอ้นิสัยดีสิบล้อยอมยอมรับว่านิสัยดีทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายคลิปเขาก็หยุดชะลอไงเขาไม่วิ่งไวไง ก็นิสัยดีไหมนี่ก็ เขาชะลอเด้เขาวิ่งมาฝุ่นมาแห้งๆเห็นข่อยยืนถ่ายคลิปอยู่เขาหยุดเด้ หยุดให้ฝุ่นหายหมดก้อนเนี่ยเขาก็เรียนใหม่นี่ เออขี้ฝุ่นใช่ใช่ โอ้เขานิสัยดีครับรถนิสัยดีอย่างมากเลยสิบล้ออยู่เนี่ย ผมผู้ยืนถ่ายคลิปอยู่เขายืนมาผมว่าเขาเบรกอะไรเขาเบรกให้ฝุ่นหายไปไง เขาก็คอยวิ่งช้าๆไงเห็นเราถ่ายคลิปอยู่โอ้โหขอบคุณอย่างมากเลยไม่จะว่ายังไงละ เขาก็เห็น ทุนถ่ายคลิปอยู่เขาก็เลยชะลอโอ้ โอ้นิสัยดีทุกคนสิบล้อไอ้ขนหินเนี่ยทำรางรถไฟเนี่ย ยอมว่านิสัยดีอย่างมากเลย ผมยืนถ่ายคลิปอยู่เขาก็เห็นวิ่งมาแต่ไกลฝุ่นมาแต่ไกลเห็นผมยืนถ่ายคลิปอยู่เขาก็เลยชะลอ ชะลอให้ไง ชะลอให้ไม่ให้ฝุ่นมามากเลย นี่ไงหินบักซอไงเนี่ย ผมจะเดินถ่าเดินดูไปเรื่อยไงเขา เขาลงไปเรื่อยจนถึงตรงแบ็คโฮนะที่จากหินบักซอ นะหินตัวนั้นแหละหินดำเนี่ยที่ทำตัวเนี้ย ไปเป็นหินลาวาทุกคน เป็นลาวาที่แข็งตัวเป็นจะเป็นล้านล้านปีไปเลยเนาะ สมัยนั้น แต่ว่าหินอันนี้เอามาจากสุรินทร์ทุกคนแต่จากสุรินทร์เอามาจากไหนทีนึงไม่รู้นะ แต่อันนี้เอามาจากสุรินทร์ นี่เขาอัดนี่นี่เห็นไหม แต่ว่าต้องอัดอีกนะตอนวางหมอนเขาว่าจะมีเครื่องอัดหมอนลงไปอีกอัดให้แน่นนะนี่เขาอัดให้ให้แน่นเฉยๆไงไม่มันออกไง เห็นไหม อย่างดีเลยทุกคน นะ เนี่ยทำไปถึงนู่นแล้วล่ะทุกคนนั่นแหละก็จะเริ่มวางนี่ไงรางรถไฟเนี่ย เนี่ย ก็เลยพามาอัปเดต ทุกคนได้ชมกัน วันนั้นผมอัปเดตจากตัวเดี๋ยวถ้าเป็น อี พี สองทุกคนตัวนี้ อี พี หนึ่งก็จะลงวัน วันพรุ่งนี้วันเสาร์นี่ อี พี สอง นี่เป็น อี พี สองผมจะลงไง จะลงอีก อี พี สองเนี่ยจะลงไง วันอาทิตย์ แต่ อี พี หนึ่งผมก็จะลงวันพรุ่งนี้เนี่ยที่ผมถ่ายมา ถ้าเป็นถ้าเป็นสอง อี พี นะทุกคนตรงที่ว่าเขาทำเนี่ย นี่อัดไอ ทำเป็นที่เห็นลงที่วางหมอนรางรถไฟหลังสงกรานต์ ถามหัวหน้าเขาแล้วเขาว่า เขาจะ วางหมอนรถไฟและรางรถไฟเนี่ยที่ที่ไว้ทั้งสองข้างทางเนี่ยจะวางแล้ว แล้วจากเครื่องจักรเข้ามาคือแบ็คโฮจะใช้แบ็คโฮยกเนี่ย ยกรางรถไฟนี่แหละส่วนหมอนน่ะก็จะตีไอ้ รถเครื่องจักรแบบอัดลงไปไง ก็มีแค่สิบล้อวิ่งอยู่คันเดียวขนไอ้หินไอ้เนี่ย หินของไอ้บักซ้อนนี่ไอ้บักซ้อนนี่ที่เอาลงไอ้ ทำหินรังบนบนรถไฟนะ ข้างนี้จะไม่ทำไง ก็คือเรื่องหมดแล้วล่าง นี่น่าจะหินเดียวกันเนี่ยแต่ไม่สีดำหรอกทุกคนอาจจะมาใช้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมสนใจหินดำมากกว่าไงเป็นหินลาวาไง ตัวนี้น่าจะเป็นน่าจะดีกว่าไงเป็นหินบักซอที่หินดำไง มันจะสีออกไม่ดำ เห็นไหมนี่มา มาหิน มาหินหินคุกเห็นไหมข้างบนนั่นเป็นหินคุกนะ ที่มาเทไว้เทไว้ งานสร้างทางรถไฟนี่รถขนหินขนอะไรนี่มีแต่สิบล้ออย่างเดียวคนหกล้อไม่มีเลย หกล้อจะมาขนหินขนอะไรนี่ไม่มีเลยเป็นสิบล้ออย่างเดียว ใช้เป็นสิบล้ออย่างเดียว นี่ไง ผมเดินพาเดินมาดูเขาก็ตักหินอยู่ ที่แมคโครตักอยู่ข้างหน้า ที่แมคโครตักเนี่ยหินนี้แหละหินดำ นะเนี่ยว่าเขาหินปักซ้อไง ผมว่าผมสงสัยโอ้ทำไมก็มากองไว้ตรงนี้ตรงนี้ทีแรก ที่ไหนได้มันเป็นหินไอ้รองหมอนรถไฟนี่เอง คือหินพวกนี้มันผ่านนะผ่านการทดสอบของไอ้ลุงโม่แล้วนะ ว่าเป็นหินที่แข็งที่ใช้รองหมอนรถไฟได้เขาทดสอบมาแล้วไง เขาจึงเอาให้ใช้ไง เกิดเขาไม่ทดสอบเขาเขาก็ไม่มาชดใช้หรอกว่าโอ้โห เงินไม่ใช่น้อยๆเนาะ ทำไอ้รางรถไฟ เป็นพันพันล้านนะคนแต่ละจุดแต่ละจุดไม่ได้รวมหมดนะนะส่วนรวมหมดก็หกหมื่น หกพันล้านนะทุกคน เส้นของไอ้ บ้านไผ่ไปหาไหนนครพนมแต่จุดนี้ก็ประมาณเจ็ดพันกว่าล้านเนี่ยเป็นจุดเนี่ยจุดที่ว่าไอ้ จุดตรงนี้ไปหาไอ้หนองค้อ แต่ละเส้นแต่เขาผู้รับเหมาเนี่ย เจ็ดพันกว่าล้านนะที่ผมอ่านอ่านป้าย ไอ้ของการทางรถไฟที่ปักไว้อะ เนี่ย เนี่ย ก็มาเป็นพ่วงๆเลยคนตรงนี้มาจากสุรินทร์หินจากสุรินทร์ ทางสุรินทร์ นี่หินคุกเนี่ยหินที่ทำทางเนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละเนี่ย ที่ไปถ่ายคลิปเนี่ยที่บดอัดลงเนี่ยเนี่ยบดอัดลงอย่างนี้เนี่ยเนี่ยคือ คือเป็นหินคุกเนี่ยหินตัวนี้แหละเนี่ย เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นหินคุกนะที่ใช้อัดบดทาง นี่เป็นหินเนี่ยที่ไปโคตักเนี่ย ที่จะเอาวางหมอนทางรถไฟทุกคน เนี่ยหมอนรางก็เตรียมพร้อมไม่หมดแล้ว ก็ขอขอบขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่แนะนำผมนะครับผม ผมขอขอบคุณมากเลยมีคอมเมนต์หนึ่งให้ผมนั่งมอเตอร์ไซค์นั่นผมก็ขอขอบขอบขอบคุณอย่างมากเลยทุกคนแต่การนั่งมอเตอร์ไซค์มาถ่ายคลิปเนี่ยผมมันไกลทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอากาศมันร้อนด้วยต้องต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยที่แนะนำผมนะนะแต่ผมไม่ไหวจริงขับมอเตอร์ไซค์มาท่าน ผมขอเดินถ่ายคลิปอย่างเงี้ยทุกคน นะแต่ไงก็อย่าว่ากันทุกคนยังไงก็ ให้ชมคลิปแบบ real time ไปเลยทุกคนไม่ต้องไปตัดต่ออะไร นะเนี่ย ให้ชมแบบเป็น real time ไปเลยเรามันผมผมไม่ตัดต่อตัดอะไรผมอยากให้เสนอคลิปดีๆอ่ะทุกคนไม่ตัดต่อให้เป็น real time ยาวไปเลย นี่ไง แล้วก็มาถ่ายทุกคน ไปเดินให้สุดนะจะพาเดินทุกสุดก่อนนี่ไงหินคุก ที่คุกทำทางรางรถไฟนะเนี่ยนี่แหละเนี่ยแหละเนี่ยนะ ที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยก็จากตรงนี้ไปนะคน น่าจะสุดอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงทางสิบล้อที่มาเอาหินลงมา น่ะทำสุดอยู่ตรงนั้นก่อนไง ส่วนไปข้างหน้าก็ยังไม่ทำ แล้วก็จะทำอะไรมาอีกมั้งแต่เขาว่าทันให้ทันก่อนสงกรานต์ไง นี่เขาทำแค่สามวันสี่วันอย่างเงี้ยเนี่ยถึงนี้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวท่านก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีก อีกจักประมาณสัก อาทิตย์หน้าทุกคนตรงนี้นะอาจจะเต็มไปหมดเลยก็ได้อาจเป็นหินสีดำเรียบร้อยหมดละก็ก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว นะสิบล้อมาตรงนั้นนะนะ เนี่ย น่ะจะสิจะสุดตรงนั้นนี่ลงมานี่สิบล้อมาสิบล้อขึ้นมาเอาหินเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็จะลงตัวหน้าแต่ตัวเนี้ย ไอ้ที่เขาทำไอ้หินอัดรางรถไฟจะสุดตรงนั้นพอดี สุดตรงที่สิบล้อลงมาน่ะจุดนั้น ตรงจุดนั้นพอดี เนี่ยตรงที่เลี้ยวลงมาเนี่ย นี่แหละทุกคนนี่แหละเนี่ย นะแมคโครที่ตักอยู่นะ คือข้างหน้านี่คือเป็นเป็นหินคุกที่ทำทางรถไฟเนี่ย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 นี่แบบนี้แหละ ที่เนี่ยเข้ามาตรงนี้แหละจุดนี้แหละเนี่ยเนี่ยกองเป็นภูเขาเลยเห็นไหมนะ ดูมือผมอ่ะเป็นภูเขาไปเลยเห็นไหมนะหลังต้นยูคาลิปตัสยูคาลิปตัสนะคน นะหมดไปแล้วสิบล้อเอาไปเทแล้ว แมคโครที่ก็ ทำเรื่อยๆไง จากที่ว่ามันเกี่ยงกับคนที่ก็ปาดเก็บขึ้นมาเรื่อยๆนี่ไง นี่คือทางสร้างรถไฟที่อัปเดตนี่สุดตรงนี้ไงเขาทำสุดตรงนี้แล้วนะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย นะตรงสิบล้อวิ่งไปเอาเนี่ย สิบล้อวิ่งไปเอาหินน่ะหินไหนบักซ้อนนี่แหละหินหรือหินไหนปลาหลาดหัวหน้าเขาเรียกหินปลาหลาดปลาหลาด หินปลาหลาด หรือหินภูเขาไฟเขาเรียก หินบักซอชื่อภาษาอังกฤษชื่อหินบักซอ แต่ หัวหน้างานเขาเรียกอีกเป็นหินปลาหลาด มันเกิดจากหินจากเกิดจากภูเขาไฟหินจากเกิดลาวาแหละคุณแข็งตัวเป็นล้านล้านปีเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ข้างในไหมมันมีรถตักอยู่ข้างในน่ะนี่ตัดหินเนี่ยเนี่ย นี่แหละ ตักใส่รถพ่วงยาวอ่ะรถเทรลเลอร์ยาวที่ไปเทนู่นน่ะ เอาไปเทตรงนู้นไกลๆนู่นน่ะนั่นน่ะเดี๋ยวซูมไปดูนู่นน่ะที่ผมไปถ่ายคลิปมาน่ะตรงนู้นน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ ซูมเข้าไปให้ดูดิอ่าเขาทำงานอยู่นะ อ่า นั่นน่ะ มานั่นน่ะ เดี๋ยว นี่ คนเนี่ย เห็นไหมนี่แหละสุดตรงนี้ก่อนไง แล้วก็ไปทำต่อตรงไปนู่น ต่อไปก็ทำมาถึงตรงนี้แหละ เนี่ยแต่ที่จะทำต่อมาอีกทีนึง นี่สุดขึ้นกองหิน หินปักซ้อน
Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the
นั่นคือหินคุด
play
คุดทางทำทางอย่างนี้
this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
มาอัปเดตทุกคนทุกคนชมกัน
if you wanna play
ทุกคนทุกคน
wanna hate this,
ก็ลงหินไป หินไว้รองหมอนรถไฟ
So instinctive
ข้างหนึ่งแล้ว
Every word I move
เส้นสะเส้นของไอ้
adjective. I got a
ของไปทางไอ้
people who patented
อำเภอโพนทองเอ้ยบ้านโพนทองน้อยไปไปหาสถานีอำเภอโพนทองนะเนี่ย
spitting slow,
ก็ลงไว้ข้างหนึ่งแล้วก็
roast, I could gas, I'm okay at
แต่ ที่หลักความจริงเส้นนี้เขาสร้างด้วยมันเป็นจุดไงเป็นจุดของจุดใครจุดเงินมันไงกับผู้รับเหมาไงตัวนี้เป็นจุดของไอ้เขาเรียกอะไรบ้านไผ่หรือเมืองคอกหรืออะไร ไม่รู้นะแต่ที่หลักผมพูดจริงๆเลยว่าเขาสร้างจากอำเภอบ้านไผ่ทุกคนไป ไปหาสะพานมิตรภาพสามไทยลาวจังหวัดนครพนมเนาะทุกคนเนาะ
free from the chains
ร้อยเอ็ดสารคามมุกดาหารจังหวัดนครพนมก็ทำต่อเชื่อมมาต่อจากโคราชแหละโคราชก็เชื่อมมาต่อจากทางจากออกทางนู่นแหละรังสิตนู่นแหละบนทางไอ้สระบุรีนั่นแหละเราเคยเห็นเขาลงคลิปกันอยู่นะทางเด่นชัยก็มี เด่นชัยพะเยาแพร่พวกนี้ ก็มีเหมือนกันก็ทำทางรถไฟเหมือนกัน
Hate this, I'll always show up and make
เลยพามาอัปเดตให้คุณได้ชมกันไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองคนนี้ที่สามนี่ทั้งหนึ่งช่องนี้นะครับผม ก็จะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟให้คุณได้ชมกัน ทุกคลิปทุกคลิปลงทุกวันทุกคน ผมจะมาถ่ายให้ทุกวันทุกวันอัปเดตให้ทุกวันทุกวันแต่ละคลิปแต่ละคลิป ในฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยแล้วก็ ฝากกดคลิปชมคลิปยาวช่องบ่าวพลทองคนนี้ เพื่อทุกคนที่ชมคลิปยาวในช่องผมทั้ง ผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าผมก็ขอกราบ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามผมด้วยครับผม ผมดีใจทุกคนผมเป็นช่องเล็กจริงๆคนติดตามก็สามหมื่นกว่า ผมไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องอะไรผมก็อยาก ตอนนี้ผมก็อยากเสนอเรื่องการอัปเดตการสร้างรถไฟที่อำเภอผมทุกคนได้ชมกันนะครับผมว่าเป็นแบบไหนแบบไหนยังไงก็ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมด้วยนะทุกคนทุกท่าน ทุกคนเลยแต่ผมจะถ่ายแต่จะถ่ายได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่ร้อนจริงทุกคน ร้อนแต่ผมก็ชอบชอบเพราะว่าใจรักนะทำยูทูบก็ใจรักร้อนขนาดไหนเราก็ทำแล้วก็ผมก็อยากเสนอสิ่งดีๆคลิปดีๆให้คนได้ชมกัน ทำก็ทำทำให้ดีที่สุดทุกคน เราก็ทำยูทูบนะเราอยากทำให้เสนอ คลิปดีให้คนได้ชมกันนะนะมันก็ฝากติดตามยูทูบฝากทองคนที่สามอีกถ้าถึงช่องเดียวครับผมผมก็ก็ขอ จบคลิปอยู่ตรงที่นะคนเนี่ย แล้วก็ทำทางที่ลงหินบะซอลต์นี่แหละให้คน ที่ชมกันในฝากติดตามด้วยนะครับผมเอาขอกราบซีนะครับผมจากใจชงบ่าวบ่าวพลทองคนละเอียด